สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับพลอยธันยพร แซ่เอี้ยวนะคะ วันนี้นะคะพลอยมีตัวช่วยดีๆ ในการลดน้ำหนักมาบอกต่อให้กับสาวๆหลาย ๆ คนได้ทราบนะคะพลอยเชื่อเลยนะคะว่าหลาย ๆ คนนะคะ ต้องมีการกังวลใจเป็นอย่างมากแน่นอนกับเรื่องน้ำหนักของตัวเองนะคะ บางคนอยากลดไขมัน อยากลดน้ำหนักแต่ว่า พึ่งยาลดน้ำหนักซึ่ง ตัวช่วยเหล่านี้นะคะ จะทำให้โยโย่นะคะ และมีผลเสียต่อร่างกายนะคะ แต่วันนี้ที่พลอยจะนำมาแนะนำนะคะ ตัวนี้อะค่ะจะเป็นโปรตีนของ Amway นะคะ เป็นโปรตีนของ Amway ที่ไม่มีผลข้างเคียงต่อร่างกายนะคะ เพราะโปรตีนแต่ละชนิดสกัดมาจากถั่วเหลือง แป้ง ข้าวสาลีนะคะ ซึ่งพลอยรับประกันว่าไม่มีผลเสียต่อร่างกายแน่นอนค่ะ ซึ่งสาวๆ คนไหนที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายนะคะ ก็สามารถทานได้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสิ่งเหล่านี้กันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะที่ทุกคนได้เห็นไปเมื่อครู่นี้นะคะ เดี๋ยวพลอยเอามาขึ้นจอให้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะคือ All Plant Protein นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมโปรตีนที่สกัดมาจากถั่วเหลือง ข้าวสาลีและถั่วชนิดต่างๆนะคะ ตัวนี้จะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะคะ และช่วยให้กรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย ตัวนี้จะมีไขมันและคอเลสเตอรอล 0%นะคะ ซึ่งจะไม่มีผลเสียต่อร่างกายแน่นอนค่ะ และไม่มีผลข้างเคียงใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักตัวที่ 2 กันเลยค่ะ ตัวช่วยที่ 2 นะคะก็คือ Body Key Body Key คืออะไร Body Key คือผลิตภัณฑ์สำหรับทดแทนมื้ออาหารนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยโปรตีนใยอาหารนะคะ วิตามินและเกลือแร่ต่างๆนะคะ ที่สำคัญต่อร่างกายนะคะ ซึ่งตัวช่วยพวกนี้ค่ะ จะทำให้ร่างกายเราอะค่ะ มีความสมดุลเพิ่มมากขึ้นนะคะ และตอนนี้ยังมีกากใยอาหารนะคะ เพื่อช่วยในการขับถ่ายอีกด้วยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ไม่บีบลำไส้เหมือนยาลดน้ำหนักนะคะ ขอให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นตัวที่ 3 ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ตัวช่วยที่ 3 นะคะ นั่นก็คือ Double X Phyto Brain นะคะ Double X Phyto Brain คืออะไรก็คือวิตามินรวม เกลือแร่รวมนะคะ และมีสารสกัดจากพืชผลไม้ ผัก 5 สีอะค่ะพลอยเชื่อว่าหลายๆคนนะคะไม่สามารถที่จะทานอาหารภายในหนึ่งมื้อนั้นนะคะให้เป็นผักแบบ 5 สี 5 ชนิดนั้นได้อะค่ะก็เลยต้องมีตัวช่วยตัวนี้เลยค่ะตัวนี้จะไม่มีสีเจือปนไม่มีกลิ่นสังเคราะห์ใดๆทั้งสิ้นนะคะตัวนี้ไม่ใช้วัตถุกันเสียเลยค่ะแม้แต่นิดเดียวตัวนี้เป็นสูตรเฉพาะของทาง Nutrilite โดยเฉพาะนะคะตัวนี้สามารถรับประทานได้ทั้งคนที่ลดน้ำหนักและไม่ลดน้ำหนักก็สามารถทานได้นะคะเพราะว่าตัวนี้จะช่วยเสริมสร้างกระดูกสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะต่อไปจะมีอีกตัวหนึ่งตัวนี้ค่ะพลอยลืมบอกไปเลยนั่นก็คือน้ำมันปลา น้ำมันปลาก็คือตัวช่วยที่ทำให้เลือดเราหมุนเวียนได้ดีนะคะ สามารถหาซื้อกันได้ ในช็อป Amway ต่างๆนะคะแล้วก็มันจะมีแอปพลิเคชันของเขาโดยเฉพาะนั่นก็คือแอปพลิเคชัน Amway Click นะคะช่องทางการสั่งซื้อนะคะพลอยใส่ไว้ให้ท้ายคลิปแล้วนะคะใครสนใจนะคะพลอยจะมีรายละเอียดราคาที่เป็นชุดลดน้ำหนักอะค่ะอยู่ท้ายคลิปเช่นกันนะคะ ใครสนใจนะคะสามารถที่จะเข้าไปคลิกลิงก์สั่งได้เลยนะคะโหลดหรือโหลดแอปพลิเคชันเข้ามาเพื่อ กดดูรายละเอียดต่างๆดูได้ก่อนนะคะ ค่ะวันนี้นะคะพลอยก็ ขอแนะนำไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย